Zero Report สรุปข่าวที่คัดกรองมาอย่างดีเพื่อคุณ วิเคราะห์เพิ่มเติมโดย AlfaZero
สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับ Zero Report นะครับ พอดีช่วงนี้ผมเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านเลยครับ เลยไม่ได้ทำเป็นไลฟ์นะครับ ช่วงนี้อาจจะพักก่อนเพราะว่าตัวน้องวาลินครับติด RSV ต้องเข้าโรงพยาบาลหลายวันตอนนี้ผมช่วงนี้ก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลกันครับ น่าจะกลับประมาณวันพรุ่งนี้แหละมั้งก็อาการค่อยๆดีขึ้นนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเขาก็หาย ทีนี้เนี่ยวันนี้มาเป็น Zero Report ผมแวะมาจัดของที่บ้านอะไรนิดหน่อยก่อนจะพาน้องเขากลับก็มีเก็บตกประเด็นต่างๆนะครับ หลังเกมยูโรป้าที่เสนอกับเฟเนบาเช่ของนามูนะครับโจเซ่มูรินโญ่นะครับของเทนฮากกับนามูเป็นการดวลกันของอดีตผู้จัดการทีมนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ line up team sheet ก็ตามหน้านี้เลยครับ คือ 11 ตัวที่ลงเล่นนะครับ จะเป็นตามนี้นะครับ เราไปดูกันที่positioning การยืนในตำแหน่งต่างๆนะครับ formation เป็นยังไงนะครับ โกก็เป็นอังเดโอนานาเหมือนเดิมนะครับเซนเตอร์เนี่ยปรากฏว่าวิกเตอร์ลินเดเลฟนะครับได้ลงมานะครับเป็นเซนเตอร์คู่กับเดลิกนะครับไม่ได้ใช้อีเวนแล้วนะ แต่แบ็กซ้ายยังใช้เป็นลิซานโดมาติเนสอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เอ๊ะดาโลไปเล่นแบ็กขวานะครับมาติเนสลิซานโด เล่นแบ็กซ้ายนะครับ แต่เรามีแบ็กอีกคนหนึ่งครับ แต่ไม่เล่นแบ็กนะครับวันนี้มาซาอุยครับขึ้นไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเนี่ยนะครับยืนสูงคู่กับแรดฟอร์ดกานาโชแล้วก็ เซ็กซี่นะครับ4ตัวรุกเป็นตามนี้ แผงมิดฟิลด์ให้พักคาเซมิโร่นะครับแล้วก็ใช้งานอูกาเต้บ้างนะครับ ร่วมกับเอริกเซนที่ปีนี้ฟอร์มดีนะครับ เป็นตัวหลักเลยนะครับเอริกเซนเป็นทั้งตัวออกบอลจ่ายบอลแล้ววันนี้ยังทำประตูด้วยนะครับ ก็ยืนคู่กันนะครับ line up ก็อาจจะดูงงๆแปลกๆ เรื่องของมาซาอุยนิดนึงครับ ซึ่งเทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ บอกนะครับว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับสำหรับเขาเนี่ยเพราะว่ามาซาอุยเนี่ยเคยเล่น เนี่ยเดี๋ยวผมเอาบทสัมภาษณ์ให้ฟังนะครับว่าทางเทนฮากว่ายังไงบ้างครับเรื่องมาซาอุยครับเขาบอกว่าเราเคยใช้มาซาอุยในตำแหน่งเบอร์ 10 ตั้งแต่ตอนอยู่อาแจกนะครับตัวมาซาอุยเนี่ยเล่นแบ็กได้ในระบบของเรานะครับเขามักจะเข้ามาเล่นในพื้นที่ half space ดังนั้นเนี่ยเขาสามารถทำงานตรงนี้ได้หมายถึงว่าในตัวรุกอะเล่นหมายเลข 10 ได้ แล้วนอกจากนั้นนะครับระหว่างเกมเทนฮากบอกว่าเรายังจะสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบตามเกมได้นะครับ โดยที่สามารถปรับไปเล่นตำแหน่งอื่นมาซาอุยนะไปเล่นตำแหน่งอื่นถ้าจำเป็นเพื่อให้ผู้เล่นเกมรุกลงมา หรือจะเพิ่มตัวรับอย่างกาเซมิโร่ก็ยังได้นะครับ ส่วน เทนฮากยังให้เหตุผลเพิ่มเติมอีกนะครับ ว่าในเกมเยือนในยุโรปอ่ะมันบรรยากาศวุ่นวายนะครับว้าวุ่นไวว้าวุ่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเริ่มต้นด้วยตัวผู้เล่น 4 คนนะครับที่เป็นแนวรุกมากเกินไป ดังนั้นนูแซเนี่ยมีความสามารถในการเล่นตรงนั้น เขาสามารถเล่นเบอร์ 10 ได้นะครับ ช่วยกองกลางได้นะครับ ลงมาถอยลงมาช่วยเกมรับได้ เขายังสนับสนุนซักซี่ในการ pressing แล้วก็ ยังย้ำด้วยนะครับว่าเนี่ยที่ได้ประตูจากเอริกเซนเนี่ยทางมาซาอุยมีส่วนร่วมสำคัญนะครับ เป็นส่วนสำคัญของการทำประตู ลูกเอริกเซนเลยนะครับ ก็ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ ทางเทนฮากเขามั่นใจในการใช้มาซาอุยในตำแหน่งเบอร์ 10 เพราะว่าบรูโน่ติดโทษแบนเนาะแล้วก็กองกลางเมสันเมาส์ไมนูก็ไม่อยู่ครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็ตัดสินใจโยกมาซาอุยนะครับผู้เล่นสารพัดประโยชน์ลงไปเล่นนะครับ ซึ่งเนี่ยครับได้ประตูจากเอริกเซนในครึ่งแรกนะครับทำให้ยูไนเต็ดขึ้นนำ 1-0 นะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับทางยูไนเต็ดเนี่ยยังมีจังหวะเซฟสวยๆนะครับของโอนานานะครับเซฟจนทาง มูรินโญ่ครับ สะดุ้งเลยครับทำท่าสะดุ้งเลยนะครับมูรินโญ่เนี่ยเดี๋ยวนะมีไหมภาพ นอกจากนั้นเนี่ยครับในเกมนี้เนี่ยอูกาเต้ยังโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ กลับมาแข็งแกร่งแล้วก็มีส่วนร่วมกับความเข้มข้นของเกมค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับอูกาเต้นัดนี้นะครับได้ลงเล่นแทนคาซิมิโร่เนาะสลับกันเล่นเพราะว่ามันเริ่มต้อง rotation แล้วแหละเดี๋ยวจะเข้าช่วงโปรแกรมถี่แล้วก็เดี๋ยวยูไนเต็ดต้องบุกไปเยือนเวสต์แฮมถึงลอนดอนนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับได้พักแค่วันเดียวนะครับเสาร์ศุกร์เสาร์นะครับเดินทางกลับไปก็ใช้เป็นอูกาเต้สถิติออกมาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถึงกับดูดีอะไรมากนะครับแต่ก็แสดงให้เห็นถึง work rate นะความเข้มข้นมีส่วนร่วมการจ่ายบอลแม่นยำ 88% นะครับจำนวนจ่ายอาจจะยังไม่เยอะนะเพราะยูไนเต็ดไม่ได้ครองบอลเยอะนะครับเป็น 37 ต่อกับ 42 นะครับ มีเด่นๆเนี่ยมีการเข้าดวลตัวต่อตัวแต่ว่าชนะน้อยไปหน่อยนะเข้าดวลตัวต่อตัวถึง 11 ครั้งแต่ชนะแค่ 3 ครั้งแต่ว่ามันทำให้เห็นถึงปริมาณนะครับว่ามี work rate มีความขยันสูงนะครับเข้าไปดวลบ่อยเข้าไปเคลียร์บอล 4 ครั้งเคลียร์ออกจากเส้น 1 ครั้ง block shot 1ครั้งเนี่ยครับแล้วก็ intercept กับ tackle เนี่ยเป็นจุดเด่นของแกเลยนะครับ intercept ได้ 3 ครั้งนะครับตัดบอลเนี่ยเป็นสายเข้าบอลเร็วที่ผมเคยบอกว่า ก่อนที่อูกาเต้จะย้ายมาเป็นนักเตะที่ ชิงจังหวะเข้าบอลเร็วนะครับแล้วก็ tackle ไป 2 ครั้งเท่ากับรวมๆแล้วแย่งบอลใน 5 ครั้งนะก็ถือว่าโอเคนะครับยิ่ง นัดนี้มี คู่ ที่ต้องมาปะทะกันโดยตรงคืออัมราบัตนะครับที่ก่อนเกมเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่ได้อยู่ต่อแต่เทนฮากก็อยากให้อยู่แต่ว่าให้คุณไปถามมิสเตอร์วิลค็อกนะครับก็วิลค็อกหลักๆก็คงนั่นแหละครับปัญหาเรื่องกฎการเงินนั่นแหละครับซื้อไม่ไหวนะครับ2คนแล้วก็คงวางแผนว่าจะเอาแล้วก็เลือกจิ้มเอาอูกาเต้มานะครับทำให้ตัวอัมราบัตไม่ได้อยู่ต่อแต่ว่าอันเนี้ยอัมราบัตเนี่ยสถิติการได้บอลจ่ายบอลเยอะกว่านะครับแต่ว่าความแม่นยำน้อยกว่านะ 84% ของอูกาเต้เมื่อกี้ 88 ใช่ไหม นอกนั้นเนี่ยเข้าสกัดเข้าปะทะน้อยกว่านะครับคือ 4 ครั้ง แต่ว่าชนะ 2 ครั้งก็คือ success rate สูงนะครับ แต่ว่าไอ้พวก clearance block shot intercept tackle เนี่ยจะน้อยกว่านะครับแล้วก็เสียบอลเยอะกว่านะ เสียบอล 11 ครั้ง คือหลักๆคืออูกาเต้กับอัมราบัตให้เทียบกันเนี่ย อัมราบัตเป็นสายรอซ้อนรอสกัดใช่ไหมแต่ว่าอูกาเต้เนี่ยจะเป็นสายความเข้มข้นสูง คือเข้าบอลเร็วเข้าแย่งบอลเร็ว work rate สูงนะครับอัมราบัตเนี่ยเท่าที่ดูคือปริมาณจะน้อยกว่า แต่ว่าความแม่นยำก็จะมากกว่านิดนึงนะครับในเรื่องของการเข้าสกัดต่างๆ แต่ว่ายูไนเต็ดอาจจะต้องการ intensity ที่สูงขึ้นรวมถึงนักเตะตัวของอูกาเต้เนี่ยอายุน้อยกว่าเนาะก็คงอยากจะใช้ในระยะยาว อันนี้ก็เปรียบเทียบกันให้เห็นคู่ที่ต้องดวลกันตรงๆในสนามนะครับ คืออัมราบัตกับอูกาเต้นะครับ มาสถิติหลังเกมนะครับ สถิติหลังเกมเนี่ยทีมโมเมนตัมก็ทีมเฟเนบาเช่เหนือกว่านิดนึงนะครับ อันนี้ถือว่าสูสีนะ ไม่ได้ดูโดนกดมากกว่ากันเยอะ แต่ว่ามันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าพอบุกไปเยือนในเกมยุโรปเนี่ยยูไนเต็ดยังไม่สามารถบุกกดทีมคู่แข่งได้เหมือนที่เล่นในบ้านหรือเล่นในลีก เดี๋ยวต้องรอดูนะเจอเวสต์แฮมนะครับว่าบุกไปเยือนเวสต์แฮมจะสามารถบุกกดเขาได้ไหมนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าในเกมเยือนของยุโรปอย่างที่เทนฮากอาจจะบอกได้แหละครับว่ามันเป็นเกมยากเนาะแล้วก็มีความวุ่นวายเยอะ ก็เลยอาจจะเน้นประคองตัวไม่ได้เน้นบุกไปกดเขาเยอะนะครับ ก็ทั้งข้อการครองบอลทั้งทีมโมเมนตัมเนี่ยเฟเนบาเช่เหนือกว่านิดนึงนะครับ ก็แต่ว่ายังอยู่ในระดับที่สูสีไม่ได้โดนกดยับนะ ก็เป็นตามนี้นะครับ ส่วนเรื่องโอกาสยิงก็ถือว่าคุมสถานการณ์ได้ดีนะครับ โดนยิงแค่ 8 ครั้งนะยูไนเต็ดยิงได้มากกว่านะครับ 9 ครั้ง นะอันนี้ที่ผมคอยจับตาก็คือไม่ได้ดูลวนมากขนาดโดนบุกยิง 10 กว่าครั้ง แต่ว่ามันก็มีจังหวะจังๆนั่นแหละ เมื่อดูจาก XG นะครับ คือสูสีกันมากนะ ก็สมควรแล้วที่จะเสมอ 1-1 นะครับ เพราะว่ายูไนเต็ด XG สูงกว่านิดนึง แต่ว่าจริงๆ ทาง เฟเนบาเช่มันมีโอกาสยิง 2 ช็อตที่บอกอะที่โอนาน่า double save แบบสวยๆนะครับทำเอามูรินโญ่ที่เต้นเลยนะครับท่าแบบขำเลยนะครับ มี react ออกมาลองไปดูได้ผมโพสต์ลงไปในเพจแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันได้ อันนี้ก็เก็บตกสถิติหลังเกมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็หลังเกมยังมีอีกอันนึงครับ คือแอนโทนีที่ลงไปช่วงครึ่งหลังแทนแรดฟอร์ดนะครับ มีอาการบาดเจ็บที่ต้องออกจากสนามไป แล้วก็ตอนออกจากสนามนี่ต้องใส่นี่เลยนะครับ ตัวช่วยเดินแล้วก็ใช้ไม้เท้านะครับ ก็ส่งผลให้ทำให้ แอนโทนีน่าจะเจ็บไปพอสมควรนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยที่น่าสนใจคือทาง เทนฮากเลือกแอนโทนีก่อนอามัดนะครับ ให้ลงสนามเป็นตัวสำรอง คือเป็นสำรองทั้งคู่แหละ แต่ให้แอนโทนีลงก่อนแล้วพอแอนโทนีเจ็บถึงเอาอามัดลง ซึ่งก็เริ่มมีคำถามนะครับว่าหลังจากที่อามัดเนี่ยเดือนแรกคว้านักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรไปในช่วงเดือนสิงหานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมีการเก็บสถิตินะครับว่าทาง อามัดเนี่ย ได้ลงแค่เท่าไหร่อ่ะ5เกมหลังได้ลงไปแค่ ไม่กี่นาทีอ่ะหมายถึงว่าน้อยน้อยกว่าแอนโทนีด้วยนะครับเนี่ยก็เป็นจุดที่สังเกตมาแล้วก็สแตทแมนเดฟก็ยังบอกนะครับว่ามาซาอุยเนี่ยจริงๆได้เล่นมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ย ในแค่ 9 นาทีนะครับในนัดที่อาแจกเจอยูเว่นะครับตลอดอาชีพอ่ะแต่ว่าอามัดเนี่ยเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกทั้งหมด 1,069 นาทีนะครับ เนี่ยนะครับ เราได้ยิงได้ 4 ประตูก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่สแตทแมนเดฟจับประเด็นมานะครับนอกจากนั้นอย่างที่บอกว่าตัวเทนฮากยังให้สัมภาษณ์ถึงแอนโทนีด้วยนะครับว่าที่เลือกลงก่อนเพราะว่าเขาทำการซ้อมได้ดีแต่เขาก็บอกว่าอามัดก็ทำได้ดีนะแต่ว่าแอนโทนีเนี่ยต้องได้รับการตอบแทนอะไรประมาณนี้นะครับว่าหลังจากที่ซ้อมได้ดีดูวูบวาบเป็นภัยคุกคามในเกมรุกอ่ะ เป็นตัวอันตรายในการซ้อมเนี่ยก็เลยให้โอกาสบ้างนะครับแต่ว่าอามัดตอนนี้ก็ drop ไปมั้งครับก็เลย drop ลงไปนะครับไม่ค่อยให้ลงนะครับช่วงหลังอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจหลังเกมนะครับก็ทำให้จบเกมนี้นะครับยูไนเต็ดเสมอ1-1นะครับแล้วก็ ทาง ยูไนเต็ดเนี่ยเดี๋ยวไปดูที่ตารางคะแนนนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเสริมเรื่องตารางคะแนนไปหน่อยนะครับว่า จบเกมเสมอ 1-1 เนี่ยทางยูไนเต็ดจะอยู่อันดับเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับสมานฉันท์นะครับเสมอ 1-1 กับโชเซ่มูรินโญ่นะครับ อันดับเนี่ยยูไนเต็ดหลังจากที่ 3 นัดนะครับไม่ชนะเลยเสมอรวดนะครับมี 3 คะแนนประตูได้เสีย 0-0 หมายถึงมันยิงได้นะแต่หมายถึงว่าประตูได้เสียบวกลบ0นะครับ อันดับเนี่ยเลยตกไปอยู่อันดับ 21 นะครับจริงๆอันดับเดิมป่ะไม่ตกไม่ขึ้นใช่ไหมมันขึ้นลูกศรอย่างเงี้ยคืออันดับเดิมแต่ณตอนนี้คือห่างจากอันดับ 8 ที่จะได้เล่นเพย์ออฟโดยอัตโนมัติไปนะครับ เนี่ยห่างไป 8 อันดับ อันดับ 8 เนี่ยห่างไป 4 คะแนนนะครับก็ยังถือว่าไม่เยอะเนาะเหลืออีก 5 นัดนะครับซึ่ง 5 นัดหลังจากนี้จะเริ่มเป็นโปรแกรมเบาของยูไนเต็ดบ้างแล้วเราจะได้เล่นในบ้านเจอกับทีมเบาหน่อยนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า 5 นัดมีให้เก็บอีก 15 คะแนนยูไนเต็ดจะสามารถเก็บไปได้ถึง 18 คะแนนไหมถ้าถึง 18 คะแนนก็น่าจะติด 1 ใน 8 ได้นะก็เดี๋ยวรอดูนะครับแต่ถ้าเก็บได้สัก 10 คะแนนเป็น 13 นี่เสียวๆนะอาจจะต้องไปเล่น Play Off นะครับ Play Off ก็คืออันดับตั้งแต่อันดับ 9 จนถึง 26 อ่ะตอนนี้ก็ยังติดอันดับยังไม่ตกรอบนะคือ Play Off ก็ยังได้ไปเตะต่อแต่มันจะเหนื่อยเพิ่มอีก 2 นัดเราก็เสี่ยงตกรอบในรอบ Play Off เพราะว่าต้องไปเล่นแบบน็อกเอาท์2ทีมก่อนอ่ะรอบมันเพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าติด 1 ใน 8 ก็จะได้ไปรอรอบต่อไปเลยรอบแบบรอบ 2 เลยนะครับอันนี้ก็สรุปประเด็นหลังเกมมาประมาณนี้นะครับว่าเดี๋ยวมันมีอะไรน่าสนใจนัดต่อไปยูไนเต็ดเจอกับเวสต์แฮมนะครับคืนวันอาทิตย์เดี๋ยวเราเอาใจช่วยกันต่อแล้วก็มาดูการจัดทีมกันอีกครั้งนะครับว่าบรูโน่กลับมาแล้วแล้วก็จะกลับถอยมาซาอุยกลับไปเล่นแบ็คหรือยังนะครับแล้วก็จะสามารถทำผลงานได้ดีแค่ไหนในการบุกไปเยือนเวสต์แฮมสวัสดีครับ